เตอร์ส่งมาพวกนี้เป็น Mazda อ่ะมาดูกันมาติดแล้วภาพทุกออดมาเล็กมากนะแก้ขับตัวแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ติดแล้วนะอ่าเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ยลูกหมุนลูกหมุนเล่โมเล่เนี่ยติดแล้วครับอ่ะเร่งดู เร่งไม่วอดลั่นๆนะครับอ่ามาดูเมื่อประกอบเสร็จแล้วให้เช็คหัวเทียนเช็คสายหัวเทียนเช็คจานจ่ายให้ดีนะครับตัวนี้จะเป็นรอบเครื่องยนต์หมุนเข้ารอบจะสูงขึ้นนะครับหมุนออกรอบจะเบาลงนะครับตั้งรอบให้เบาก่อนถ้ารถเดินไม่สนิทเดินไม่นิ่งอ่าเดินไม่นิ่งมาปรับตัวนี้ตัวนี้คือตัวอากาศหมุนขวาก็ได้หมุนซ้ายก็ได้ครับให้เครื่องนิ่งที่สุดนะครับหมุนซ้ายก็ได้นะครับอันนี้หมุนซ้ายเครื่องยนต์นิ่งนะให้นิ่งก็พอครับแล้วมาเร่งดูนี่คือเปิดคันเร่งครั้งเดียวคือเร่งสุดเลยถ้ามันใช้ไม่ได้มันจะบอดบอดก็คือรถอ่าเครื่องยนต์ไม่สามารถไปต่อได้เร่งดู อ่าเห็นป่ะนะครับ อันนี้อากาศไม่พอเปิดอากาศเข้าไปเมื่อกี้ก็หมุนไหนหมุนซ้ายนะครับอ่าเปิดอากาศเข้าไปดูนะครับว่าเครื่อง